ไม่ไม่ ได้แต่สวดได้แต่สวดว่า สวดมาแล้วก็สวดด้วย สวดมาเลยอยู่ไป เอาเอาตัวลงไว้ตัวลงไว้ ตัวลงไว้ก่อน ตักแล้วก็สวด ตามลงมา มันยังไม่พอเลยมันพออยู่อะไรพวกเขาสู้เลย ว่าว่า ไปฟังเลย ว่าพอเราหาขับบ้านเราไม่อยู่ฮะ ไอ้เขาคนละว่าอะไรเนี่ย ไปไป
เอา
เอาไปเอา ไปไปไป ไป
มามามาคุณปู่
โบราณจะบอกว่าอยู่หรอกใจใจ
โอ้ยให้มันไหลมาโหลดไอ้สอน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มา หมุนไปหมุนออกมาเลยมาเลย ออกมามาเลย รถยังไม่เห็นกันเย้มันเห็นนะครับ
โอเค
ไปหัวไม่ได้
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
เฮ็ดอีหยังไปแน่หรอก็ เฮ็ดอีหยังไปแน่ล่ะ
ตอดตะกาบ ตอดไข่น้ำมัน คือคือกองแก้ว
ของแก้วยืมไปก่อนบ่ได้
มันบ่มีนะ
อยู่เออ
ซื้อตัวซื้อตัวนี้มั้ง
โอ้ซื้อตัวนี้มีขายอยุ่นบ่
แม่นเอ่อกองโซล่าสองน้อย
ตั้งกิโลไหนเนี่ยแล้วหลาน
อ๋ออ๋ออะไร สั่งกิโล เอาถอดออกแล้วสภาพคือดีแต่ว่า
ไม่อยู่หรอ
เอาทางอืดหมอน้ำกับใบพัดมันคือเบี้ยวงอๆสิมันเป็นสิเด้ ใบพัดงอๆ
มันหยิกก่อน
เป็นสั่นติ
เออ
มันอยู่จ่อกันยังสีเลยติ น้ำมันเครื่องเด้
น้ำมันเครื่องครับซื้อน้ำมันเครื่องมาก่อน
น้ำมันเครื่องจักลิตรอยู่เฮียนก็มี
เอามันจะเจ็ดลิตรแปดลิตร
เจ็ดลิตรแปดลิตร
มันติดมันติดของเก่ามันซื้อมาแล้วก็ซื้อไหม
มันมีน้ำมันเครื่องหลายยี่ห้อผสมกันไม่กัน
ว่าอะไร เอามาลองมันก่อนเดี๋ยวท้ายออกเลยเพื่อว่ามันติดมันก็หมุนเอาไอ้งัดเบื้องเดียวครับมันหมุนดี
เออ หมุนยุ่นบ่โอ้ที่เจ้าถอดได้สตาร์ทออกอ่ะ
เออ หมุนอยู่แต่ว่ามัน
ถึงว่ามันเครื่องล็อก
อ่า
เอาน้ำมันเครื่องมันไปออกใส่มันยังแข็งกับแข็งเนี่ยดิ
บ่รู้
โอ้ยเขาจอดไว้เป็นหน้าที่เดี๋ยวได้ไหม
อันนี้ก็เติมเติมแล้วน้ำเต็มแล้วบ่หัว
น้ำบ่หัวเติมแล้วเต็มแล้ว
เออ
น้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวโซล่ามาใส่แล้วกัน
เอ่อโซล่ามาใส่
มันเครื่องไปชาร์จแบตไปอยู่ลองสตาร์ท
ห่วยมันสิจวดอยู่สิพี่น้อง ได้สตาร์ทลองไปนี่
ลองแล้ว
ลองจิ้มลงไป
เออ
หมุนหมุนอยู่ เออ อันนี้ก็เอาขึ้นแล้วดิ มันติดนี่
ไม่เอา
โอ้มูนี่เขาจะเฮ็ดที่หลัง
อ่า
เอ้าช่างเอือด กระบอกอันนี้เขาสิต้องไปซื้อมาใส่บ่กระบอกไฮดรอลิกมันนี่
บ่ซื้อแล้ว
เอามันมันมีปั๊มดิปั๊มมันทำบ่ได้ใส่ได้ดิ
มันมันมีปั๊มอยู่แต่ว่า
เออ
ปั๊มก็ เนี่ยก็ถอด
เขาก็ต้อง modify เอาแล้วเนาะ
แม่นกันนั่นแต่ถ้ามันมีของเอามาใส่ก็ดีกัน
เดี๋ยวข่อยมีหม่องซื้ออะไรอยู่เพิ่นแนะนำอยู่เนี่ยใส่กระบอก
เออ
แล้วก็เอาสายไฮดรอลิกแล่นไป บัดนี้ คันชักมันสิเป็นจังได มันสิเฮ็ดงานแบบใดเอา เนี่ยเดี๋ยวปัญหาเนี่ยข่อยงงคือกันว่ามันเฮ็ดงานแบบใดเอาทั้งๆที่พวงมาลัยเขาไปหักอยู่พุ่นมันวะ
อืม
อันนี้มันสิทำงานจังไดนี่ มันต้องกลับขึ้นไปหากระปุกพุ่นเด้
งาน
เอ้ย มันก็ต้องเป็นกระปุก power ต้องสั่น กระปุกคอพวงมาลัยมันเป็น power ให้บ่ หรือมันเป็น power เฮ้ย power อยู่ที่เพิ่น
ต้องเบิ่งว่ามันสายมันเข้าใส่
ฮะ เห็นไหม power อยู่ที่เพิ่น มันมีห้อยถอดบ่ น่าจะมีร่องรอยการการถอดออกนะเพราะว่า คือผมสงสัยอย่างหนึ่งคือ <coughs> มันมีปั๊มมา แต่ ผมไปดูในคลิปนะหลายคนเลยส่งมาให้ผมดู มันมีกระบอกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ สั้นๆ เนี่ยแต่ทำไมมันมีคันชักอันนี้ล่ะ
มันบ่ถอดออก
ฮะ
มันบ่ถอดเครื่อง
เออขับขับขับมันเป็นพวงมาลัย power หรือมันก็สิมีนี่
งานมันมันมันจะเป็นสายสายไปยิ่งกับคนเลยดัน
เออ บ่ถอดดอก
แย่งสาวออกเพื่อนก็บังหนาเน่าน่ะ
ข่อยว่ารุ่นนี้มันบ่มีติแม่นบ่สร้าง รุ่นนี้มันบ่มีติ
มันน่าจะเป็นรุ่นคันชักมั้งเพราะว่า
รุ่นคันชักข้างกันบ่
เออรุ่นนี่แหละ
รุ่นสงครามโลก
บ่มันเป็นของมันเนี่ยนี่แหมสีเสือเป็นของมันเหมือนไหม
อ่า
รุ่นสงครามโลกครั้งที่สองวะ
เออ ไอ้ตอนเด็กก็บอกดีเลย
ป้อมบอกหัวเน่าเหรอ
เพราะว่าตัวนี้มัน
ห้าสิบหกสิบปีพุ่น
มันบ่มีห้อยไฟอ่ะ
มันบ่มีห้อยใส่เห็นบ่
เออมันมีห้อย
แสดงว่ามันเป็นของรุ่นหนึ่งแปดห้า
ก็ตัวนี้เขาก็ใส่มาฝากฝากฝากไปเรื่อย
ฝากไว้ซื้อ นอกจากว่าเขาสิดัดแปลง
ๆแม่
บ่แปลงหัวมันแล้ว
เอออันนี้ยกขึ้นแล้วแหวนห้องแล้วครับ
เออ
ก็ได้
มันก็หลวมเสือวิธีเพิ่นเดี๋ยวเฮาสิหักให้เบิ่ง มันหลวมลึกลักลึกลักอยู่ที่ว่าหั่นนี่
ต้องมีเดี๋ยวฟ้าเอาเมียอีก
<laughs>
ออกความกันก็มืองานเน่า
เอาแล้วพวงมาลัยมันหลวมๆมันสิเห็นได้น่ะ โอ้นี่มันหลวมนี่ นั่นมันหลวม
เออ
โอ้เอา
ตอนห้องแหวนนี่มันก็ได้แล้ว
เออ อ๋อ
หาแนวสั่ง มันก็จะบ่ถูแล้ว
ก็ว่า พวกข่อยพากันไป สาวต้องแยงต้องแยงเบียดอันนี้ก็เบียดอันนั้นโอ้ย
นี่แหละมันต้องห้องห้องปึ๊บ
สี่ละสิบห้าร้อย
เออสิบ
แสนหมด
สิบห้าร้อยขายสามแสนเดี๋ยวก็บอกดีแต่ไอ้สอน มีคนมาถามซื้อข่อยแล้วนี่ข่อยบ่ขาย
คือพอขายสั่งกิโล
ข่อยอยากลองฟังเสียงก่อน
ฮะ
ข่อยสิลองฟังเสียงก่อนแล้วกันเนี่ย
อัดเสียงดีกับหกแสนกว่าหมดแล้ว โอ้ย
หกแสน
ถ้าขนาดพอรถนี่มีเสียงอยู่สามแสนแปดมาแล้ว
เอา สร้างสร้างอื่นเจ้าสิบ่ให้ข่อยซื้อสายพานน้ำติ
ว่าเออ เอาไอ้ยูนิตใส่ก็ได้มันมีอยู่
เต้เป็นรุ่นเดียวกันอยู่ติ
อ่า
อันนี้มันเอียงมันนี่นะ ปีกมันติ นี่ คืออุดไว้จั่งซั่น
เนี่ยใส่สายพานลงสีอย่างนี้เลย
คือคือสิมานี่ เพราะมันสายอะไรกลับ
ใส่
สายสายอะไรกลับ
เขาปั๊มหยัง
โอ้
มันสายอ่ะ ไอ้นี่ไหมหัวเขาเออเขาไอ้ดีนี่ไหม
ไอดีไอดี มันคือไปเขาหั่นไว้ถ้าใช้ช็อปใช้หยังสิติใช้สวิตช์เป็นสวิตช์จังซั่นติ
บอ ไอ้ เขาเรียกว่าคำมันรถมันกระเป๋าหัวน่ะ
ฮะ
คำมันรถไอ้ยนต์หรือว่ามันเขาหัวเหรอมันเป็นเออ
ติ แล้วนี่ ข่อยต้องซื้ออันนี้แน่กองเครื่องบ่ซื้อติ
กองเครื่องแล้วถอดรางเอาก่อน
มันบ่มีขายอ่ะเจ้าถอดให้ข่อยเบิ่งแหน่มันเป็นจังได
เออ มันจะเป็นกองกระดาษข้างในคือยังม้วนรถของรองเขาเนี่ย
เอาเฮาไปเทียบเอาบ่ได้ติลองถอดถอดก็ดูถอดก็ดูถอดก็ดู
ไอ้สอนถอดเลยมา
ไอ้สอนถอดในบ้านได้โอ้ยเดี๋ยวซื้อทินเนอร์ให้ดอก หูอยู่ว่าช่วงนี้ขาดของอ่ะ
ได้ครับ เนี่ย
แม่นแม่นถอดของให้แน่
ตัวจิบซี่ตัวจิบ
คันเฮาใส่แน่ถ้าเป็นขึงนี่สร้างเกิดถ้าเป็นแบบอืมกูมีประโยชน์แล้วบัดนี้ <laughs> กูได้ประโยชน์แล้วกูมีประโยชน์แล้ว
นี่ นี่เราบอกหกแสนสองครับ
เออนี่แหละเฮ็ดให้มันหกแสนสองเนี่ยลูกเพี้ย
ขนาดมันก็ถึงเยอะแสนสองแสน
อันนี้ระบบกรองยุคครบมันบ่สร้างอื่นนี่ ระบบกรองยุคครบเดิมๆดีๆนี่เห็นบ่ อืม บ่น้ำก็งามอยู่ดีเนาะ
งามเบิด
บ่ไอ้สอนมันยังบ่ทันล่มมันยังอยู่ดิสอนมันดีๆเด้นะ
อ่ะ ไม่ต้องว่าผู้ใดจะต้องกล้าขายเลย
ใครไปขุดเอาอยู่ในกองเฟียงบุนี่นะ สสิเล่าออกมาได้ติดต้นบักกัน
เขาก็เสี่ยงไว้แต่เขาสงครามกันหมดเนาะ
ติดต้นผักกระเดาว่าซั่นถ้าสิออกมาได้ คันคันในกองเครื่องนี่บ่มีน้ำมันเครื่องนี่ข่อยสงสัยเลยเด้อนี่
มันจะขายยังไงดิ
เออคำว่ามันหายออกจากเครื่องมันคือสิหายออกจากกองนะหมอ โอ้ยบ่มีอีหลีทางอื่น ในกองเครื่องก็บ่มีน้ำมันเครื่องแหม มันคือหายไปเหมือนซั่น เอามาเบิ่งดูฝุ่นเหล็กไหลบ่
เทียบเอา
ไม่ น้ำมันเครื่องก็เป็นสีจังซั่น
มันก็ยังของอยู่สูง
มีหยดหนึ่งอยู่
มีอยู่นั่นดิติดอยู่
หยดหยดหนึ่ง เฮ็ดจังได๋น้ำมันเครื่องก็แห้งไปเลย
แต่ลูกเขาเจ้าสูบไปขายแล้วเนาะไม่ได้ใส่มั้ย
เอาล้างให้ข่อยก่อนถึงไปเรียบเทียบ
ใส่ถุง
เออใส่ถุงใส่ถุง
ใส่ถุงเออใส่ถุงเลย
เสียบโอ้โอ้ยมันเทียบก้นก็บ่ได้ดอก
มีมีมี มีดอก
ฮะ
มีดอก
โอ้ยตัดอันนั่นน่ะอัน ไฟขัดหม้อน่ะยัดเอา
เจ้าเจ้าหามาถ้ารถข่อยไปตัวที่ใส่ตอนเจ้า อยู่เรื่องใช้ที่บ่มีติเพิ่น เรื่องเรื่องใช้
ใช่บ้านที่สุดบ้านเป็นรถอย่างที่เรียกเลยมันหลงเยอะอยู่
พี่น้องพี่น้องคนไหนมีที่ซื้ออะไรเป็นกองเป็นกองเหล็กมีไหม ที่ที่มันมาทั้งหมดเลย
มันหลงเยอะอยู่กับสีน้ำปูบรีเด้อ โอ้โหเสียง
อังสุนารินดิอังสุมาลินโกบุรีกับอังสุมาลิน ของแก้วจักตกอ่ะใส่ละเจ้าท้องข่อยไปไว้ใส่ละ
ของโซล่า
ฟังเหรอ
ของแก้วโซล่าไหม
นี่
โอ้เนี่ย
ที่บางคน
บางคนหลังเนี่ยเอามาใส่ อัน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 นึง
อันหนึ่ง
อยู่ร้านใดสิมีนี่ เรื่องใช้
ร้าน ร้านมันจะเป็นอย่างแบบที่แล้ว
เออบันดินดำกองนี่กับบันดินดำสิ
อ่า
แล้วอ่ายังอีกก็
บ้านเกียร์คือเขาต้องเกิดขึ้นเกียร์
ให้ยิกเนี่ยให้ยิกกันนี่บ่ล่ะ ให้ยิกอ่ะ
นี่แหละ
โอ้
อันนี้เสริมมาอีกลูกหนึ่งก็ได้มีมีมีลูกหนึ่งเอาไปเป็นตัวอย่าง
โอ้เนี่ย อืมถึงมาอีกลูกหนึ่ง เช็คเบิ่งไปว่าระบบมันเอวเอวมันมีน้ำมันไฮดรอลิกบ่ล่ะ
เดี๋ยวจะเปิดบ้างนี่เปิดอืม
หรือบางคนออกแล้วเขาบ่ต้องใส่มันก็เท่ไปอีกแบบนึงที่ทางอื่น
น้ำขี้ผ้าน้ำ
ฮะ
น้ำขี้ผ้าน้ำ
มันก็สุยหูไปเลยเหรอ
มากอยู่
อ๋อรถใหม่เด้อล่ะ รถมาจากไสอีกนี่ทางอื่น รถเจ้าเฮ็ดไว้จังซี่
มาจากชลบุรี
เอา รถเพิ่นห้องก็มาฮอดนี่
ว่าเขาเอามาใส่แล้วเครื่องมันหลวมเขาเลยเอามาเปลี่ยน
อ้าวสีคือใหม่ๆอยู่
แต่เพิ่งออกมาพอถึงเดือน
ชลบุรีแทรกเตอร์น่ะ
เออ
มองคอยไปเอาน่ะ
บอลานนอกร้านยูโร
อ๋อเออ โอ้ ลูกชายมาจะไสมา ครับผมมาจะไส
ว่าจะไปไทยพูดแทนพูดพอแล้วกัน
เออ อยากดังบ่อยากนี่ล่ะตัวลงเลยน่ะบ่ต้องใส่บันไดผ่านน่ะ คลิปเด็ดเลย ถอดบังโคลนหลังออกดีไหมทุกคน เอ๊ ซื้อบางคนสี่สูบมาใส่บ่นะ เออซื้อซื้อบางคนของอันหนึ่งแปดหามาใส่บ่มันจะงามป่ะ อันมูมนๆหน่อยๆคือคูปตาไหม
พอดีพอดีเขาบอกว่าเลย เอาไม่เอาไปผมกับผมไปทานจักรบาลได้เลย ทำอะไรมา
เจ้าก็มาซื้อตัวนี้
ว่าเขาไม่เลี้ยงเขาดีแล้ว
ยางเขาไปซื้อใส่ว่าทางอื่นยางเปอร์เซ็นต์ไหม
อัน
ยางเปอร์เซ็นต์เขาจะไปซื้อใส่
อัน อันอันอันถอดออก อันจะพอดีพอดีดี
เออ
ฮะ อันเดียวสอดออกเลยนะ
เดี๋ยวเบิ่งที่ร้านยางเบิ่งว่าว่ามันยางอยู่น่ะ
ของเจ้าอ่ะ
เออเดี๋ยวได้
มีวิทยาศาสตร์ต่อเนี่ยนะ
เออเอามาใส่ตัวอย่างไหนอย่างนี้มัน
อันมันแค่ดอกเชื่อกันเองเดี๋ยวแกมันกลัวขนาด
ขายสุดยอดเลย
เออ
เนี่ยเขาไม่ได้อะไรเขาจับมายกเปลี่ยนคน
เออเวียงเอาหัวเขามามันจังบ่เคียง
ไม่ได้เลยขอไป
ไอ้สอนเก้าอี้นี่ผมมอบให้เจ้าเลย เก้าอี้เมสซี่นี่ผมมอบให้เจ้าเลย เจ้าเป็นฤทธิ์สีดวงนี่
บอกกับมีบอกกับมีใครบอกบอกมีใครอยู่คุณ มามามาเรียกมาเรียก
<laughs> นี่ โฆษณาขายอย่างเดียวไม่เอา
นี่นี่มาเรียก
โอ้ย
ต่างเนี่ย ทำรุ่นไหนเรียกได้หรืออะไร
<laughs> เคย
แล้วความความใจไหม
เคยใส่ตู้แอร์เลยวะนี่
ขายอะไรไป
โอ้หลายอีหลีตัวนี่บ่ไหม
บอกเอาลงไปถ้าโดนนี่อะไรขาย
พอเป็นหยังเลยเก็บใส่เลยบ่านี่
ขายอะไรครับ
เก็บใส่เก็บใส่
เอาลงไปตลอดบ่ได้ ขายเบียร์อะไรเลยเดี๋ยวขายขั้นนี้แหละบัด
<laughs> น้ำมันให้น้ำมันให้ยิกนี่กันน่าจะบ่ยังหรอมั้งให้ยิกอ่ะ มันหัวออกน้ำหล่อมันเตะไอ้ยังกับน้ำมันเกล็ดร่วมติดปะ
เบอร์เก้าสิบ
ฮะ
เบอร์เก้าสิบ
รุ่นนี้เพื่อเก้าสิบเตะบ่แม่นแปดเจ็ดแปดแปดสี่เตะ
มันจะไม่ยืดดุมด้วย ยืดดุมกันห้าลิตรห้าเขาเขาหลามนะ
อ๋อ อันนี้น้ำมันเผาเอามันไม่ได้รวมกันคือยังรุ่นจันเดียยังบ่
เอาเงินเขาเติมนิดหนึ่งเขาเติม
อ๋อน่ะอ๋อมันแยกกันบ่
เนี่ย
แต่ว่าน้ำมันให้เหลือรวมต่างหาก
แม่น
อันนี้เจ็ดเจ็ดแปดแปดสี่
ให้เกียร์อยู่ มันจะแม่น
อันนั้นอันนั้นเดือเก้าสิบ
อืม
น่าจะซีนหัวไปแล้วนั่น เดี๋ยวจังว่ากันมั้งหัน เอา จัดไปครับเดี๋ยวเอาเครื่องให้มันติดก่อนครับไปซื้ออะไร ติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ